สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีคครับทุกท่านครับวันนี้ฮะประมาณ1 ทุ่มตรงนะครับ เวียดนามและออสเตรเลียนะฮะจะลงทำการแข่งขันนะครับเดี๋ยววันนี้ไปเช็คฟอร์มเวียดนามกันนิดนึงครับเขามีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ ครับผมและประเด็นแรกนะครับข่าวเขาออกมาว่า ทีมไทยคือแรงบันดาลใจของทีมชาติเวียดนามนะครับ ผู้เล่นชาวเวียดนามและปาร์คฮังซอนะครับโค้ชทีมชาติเกาหลีนะฮะและแฟนบอลต่างมีความฝันเดียวกันครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับผมโดยตั้งเป้าหมายที่จะเอาชนะออสเตรเลียในบ้านให้ได้ครับผม อย่างไรก็ตามนะครับความคืบหน้าของทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเวียดนามนั้นซึ่งเป็นทีมที่ออสเตรเลียไม่อาจมองข้ามได้เลยเพราะในรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกปี 2018 นั้นออสเตรเลียก็เกือบจะพลาดท่าให้กับทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2559 ที่ไปเสมอกับทีมชาติไทยนะครับซึ่งออสเตรเลียเนี่ยเกือบจะแย่เลยฮะดีที่มาได้ จุดโทษตอนหลังนะครับ ซึ่งสื่อทางเวียดนามเขาก็ได้วิเคราะห์กันแล้วว่าเมื่อเทียบกับช่วงฟุตบอลโลกที่ออสเตรเลียเจอกับไทยนั้น ทีมปัจจุบันของออสเตรเลียตอนนี้ยังไม่แข็งแกร่งเท่ากับตอนนั้นเพราะว่าอย่างตอนนั้นเนี่ยมีดาราของพวกเขาอย่างทิมคาฮิลและอีกหลายคนนะครับตอนนี้ก็ได้เลิกเล่นให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปแล้วนะครับสื่อออสเตรเลียยังชื่นชมเวียดนามมากกว่าทีมจีนโดยเฉพาะทีมจีนนะครับเพิ่งแพ้มา0-3 เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะครับ และแนวทางการเล่นของทีมชาติไทยก็คือแรงบันดาลใจให้กับ ทีมชาติเวียดนามนะครับที่จะเป็นแรงจูงใจให้เวียดนามได้สู้เต็มที่นะครับในค่ำคืนวันนี้นะฮะ ครับผมและนั่นเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยสู้ได้อย่างเต็มที่และก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับทีมชาติเวียดนามในค่ำคืนวันนี้เขาจะต้องสู้แบบไทยที่สู้กับออสเตรเลียเมื่อครั้งก่อนครับผมนะฮะนั่นก็เป็นการรายงานข่าวของสื่อเวียดนามนะครับซึ่งเอาทีมชาติไทยเรามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมชาติเวียดนามนะครับไปฟังรายงานต่อไปครับ และวันนี้นะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามจะลงสนามแข่งกับทีมชาติออสเตรเลียใน ช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับผมก็เป็นเวลาเดียวกับประเทศไทยนะครับเพราะว่าใกล้เคียงกันนะฮะ วันนี้นะครับจะลงเตะที่สนามมีดินนะครับหลังผ่านไปประมาณ1ปี10 เดือนนะครับ กับครั้งล่าสุดที่เวียดนามนะครับได้ต้อนรับไทยนะฮะในรอบคัดเลือกรอบที่2ของฟุตบอลโลกปี 2022 ก็ไม่ได้จัดอะไรอีกเลยนะครับสำหรับสนามมีดิ่งนะครับแต่วันนี้นะครับทีมชาติเวียดนามจะต้องเจอกับทีมชาติออสเตรเลียโดยที่ไม่มีผู้ชมในสนามแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศเวียดนามครับ ครับผมแล้วส่วนกรณีของปาร์คฮังซอนะครับก็ยังปวดหัวนะครับในกรณีที่กองหลังโดนใบแดงนะครับผมนะฮะขาดกองหลังแล้วก็มีกองหลังบาดเจ็บไปนะครับตอนนี้ก็มีข่าวมาแว่วๆว่าตอนนี้บุ๋ยเดียนดุงนะครับกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วก็คือเป็น กองหลังที่จะมาทดแทนดีแมนนะครับผมดีแมงนะฮะเขาชื่อดีแมงนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ออกเสียงยากลำบากน่าดูครับผมสำหรับชื่อของคนเวียดนามฮะสำหรับผมครับ <laughs> จากการประเมินนะครับสำหรับทีมเวียดนามและออสเตรเลียนะครับผม ปาร์คฮังซอนะครับก็ได้มีออกอาการ ไม่มั่นใจเล็กน้อยนะครับเขาให้สัมภาษณ์ว่า ปาร์คฮังซอให้สัมภาษณ์ว่าฉันไม่รับประกันหรอกผลของนัดนี้เพราะออสเตรเลียเป็นทีมใน 5 อันดับแรกในเอเชียแต่เราจะเพิ่มความสามารถของเราให้สูงที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ ยังเป็นครั้งแรกที่เวียดนามเผชิญหน้ากับทีมออสเตรเลียในระดับชาติในครั้งนี้อีกด้วย และสื่อเวียดนามยังได้รายงานข่าวอีกว่าผลการแข่งขันของทีมชาติเวียดนามและทีมชาติออสเตรเลียมันไม่มีอะไรน่าแปลกใจเพราะว่าทีมออสเตรเลียมีการเล่นในสไตล์ยุโรปจะเป็นเรื่องยากสำหรับทีมชาติเวียดนามที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ในการแข่งขันในครั้งนี้ได้ ครับผมและนั่นก็เหมือนเป็นการยอมรับและการเตรียมใจของสื่อเวียดนามไว้แล้วนะครับก็ต้องรอดูครับว่าทีมชาติเวียดนามจะฟิตแค่ไหนที่จะสู้กับฟุตบอลในสไตล์ยุโรปนะครับอย่างออสเตรเลียนะฮะไปประเด็นต่อไปครับ และในครั้งนี้นะครับสื่อเวียดนามเขาก็ยังบอกว่าถึงเวลาหรือยังที่วันตวน จะต้องยืนตำแหน่งกองหน้าทีมชาติเวียดนามนั่นก็คือวันตวนนะครับสำหรับศูนย์หน้าเบอร์ 9 ของทีมชาติเวียดนามก็คือ นักเตะของฮองอัญญาลายนะครับในการดูแลของโค้ชซิโก้นั่นเองนะครับเขาบอกว่าวันตวนเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เหมาะมากสำหรับทีมชาติเวียดนามในตอนนี้เพราะว่าวันตวนมีความเร็วและความดุดันและสามารถที่จะจบสกอร์อย่างสมบูรณ์แบบได้ ก็เลยอยากจะให้วันตวนเนี่ยมายืนนะครับใน การแข่งขันครั้งนี้นะครับในเย็นนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าโค้ชปาร์คฮังซอจะให้ใครยืนนะครับแต่สื่อเวียดนามเขาก็เชียร์วันตวนนะครับเมื่อแมตช์ที่แล้วกับซาอุดิอาระเบียก็ให้เตียนลินได้ยืนก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าวันนี้ใครจะยืนก่อนใครครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับผมที่จะรายงานในวันนี้นะครับเกี่ยวกับทีมชาติเวียดนามฮะ ครับผมทีมชาติเวียดนามอาจจะต้องกลับไปที่ UAE อีกครั้งนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าทีมชาติจีนตัดสินใจเลือกสนาม ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นสนามเหย้าของประเทศจีนนะครับเพื่อที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามในรอบคัดเลือกรอบที่3ของฟุตบอลโลกปี 2022 นะฮะเนื่องจากการกระทบของการระบาดโควิด -19 นะครับทีมจีน ยังไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ในบ้านในรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ของฟุตบอลโลกนะครับดังนั้นสหพันธ์ฟุตบอลจีนนะครับจึงตัดสินใจเลือกสนามกีฬาในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นสนามรังเหย้านะครับในการแข่งขันกับเวียดนามในเดือนตุลาคมนี้ครับผมนั่นก็คือเวียดนามจะต้องกลับไปที่ UAE ครั้งนะครับก็รู้สึกว่าจะ ไปหลายเที่ยวเลยนะครับในปีนี้นะครับ ครับผมและเขาก็ยังบอกอีกด้วยนะครับหลังจากจบแมตช์กับออสเตรเลียนะครับทีมชาติเวียดนามจะมีเวลาซ้อม1เดือนนะครับก่อนที่จะเดินทางไปแข่งกับจีนที่ UAE นะครับผมอ่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมก็เก็บมาฝากจากประเทศเวียดนามนะครับนะฮะขอบคุณด้วยที่ติดตามช่องยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับฝาก playlist อื่นๆในช่องไว้ด้วยนะครับ